Hello everyone, welcome back to the channel Thai Shooter Zone วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวเชิงลึกของ สองพันยี่สิบหก Thailand Next Generation LT สิบเอ็ด Jungle Panther ยานยนต์ยุทธวิธีแห่งป่าดิบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมสุดโหด ความคล่องตัวสูง และความทันสมัยด้านยุทธวิธีโดยเริ่มจากภายนอก LT สิบเอ็ด Jungle Panther มาพร้อมดีไซน์สุดดุดันได้รับแรงบันดาลใจจากเสือดำ พร้อมเกราะหลายชั้นที่ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาผสานแผ่นดูดซับแรงกระแทกรุ่นใหม่ ช่วยเพิ่มความทนทานต่อสภาพแวดล้อมและมอบความปลอดภัยสูงในพื้นที่ยุทธการป่าทึบ ตัวรถยังถูกออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มการระบายความร้อนเข้าสู่ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดภายใน พร้อมไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี Matrix Sensor ข้างตรวจจับความร้อนอินฟราเรด และช่วงล่างซีลกันน้ำเต็มระบบเพื่อการลุยโคลน ลำน้ำพื้นดินอ่อน และเส้นทางทึบได้อย่างมั่นคงส่วนภายในห้องโดยสาร LT สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้ค็อกพิทระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบด้วยหน้าจอคู่ Tactical Interface ที่รวมแผนที่นำทางการสื่อสารและการตรวจจับความร้อนเข้าไว้ด้วยกัน พร้อมที่นั่งแบบกันสั่นสะเทือนหุ้มด้วยวัสดุระบายอากาศพิเศษสำหรับป่าดิบที่ทนทานต่อความชื้นและการใช้งานยาวนานอีกทั้งรอบห้องโดยสารถูกติดตั้งระบบมองเห็นเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศาผ่านจอ เอ อาร์ ทำให้มองทะลุจุดบอดได้ทั้งหมดและเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเคลื่อนที่ในป่าทึบ ด้านสมรรถนะ LT สิบเอ็ด Jungle Panther ใช้ระบบไฮบริดเทอร์โบดีเซลผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้โหมดขับแบบเงียบเพื่อการลอบเข้าพื้นที่ และให้แรงบิดต่ำมหาศาลสำหรับทางชันและพื้นหินระบบช่วงล่าง PantherTrack รุ่นใหม่ยังปรับความแข็งความยืดหยุ่นและแรงยึดเกาะตามสภาพดินน้ำหรือความลาดเอียงได้อัตโนมัติช่วยให้รถเคลื่อนตัวได้ดีเยี่ยมและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับในภารกิจนานหลายชั่วโมง โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนพื้นเรียบและวิ่งโหมดเงียบด้วยไฟฟ้าได้ระยะ สี่สิบสอง กิโลเมตร ถือว่าทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน ในด้านความปลอดภัย LT สิบเอ็ด มาพร้อมระบบป้องกันขั้นสูงเช่นโครงกันกระแทกอัจฉริยะป้องกันการพลิกตัว ระบบจัดการไฟภายในห้องเครื่องแบบทนความร้อน ระบบเบรกช่วยอัตโนมัติแบบวิเคราะห์สภาพพื้น และ เอ ไอ วิเคราะห์ภัยคุกคามที่เตือนทั้งหน้าผา อุปสรรคซ่อนและความร้อนของเป้าหมายรวมถึงโหมดฉุกเฉินที่กางเกราะด้านข้าง และยกตัวถังขึ้นเพื่อหลบหนีจากจุดอันตรายได้อย่างรวดเร็วและสิ่งที่ทำให้ LT สิบเอ็ด Jungle Panther ไม่เหมือนใคร คือฟีเจอร์พิเศษเช่น Panther Stealth Mode ลดแรงสั่นและลดร่องรอยความร้อน ระบบลุยน้ำแบบ Amphibious ที่เปลี่ยนจากทางบกสู่ทางน้ำได้ทันที เอ ไอ Panther Brain ที่คำนวณเส้นทางปลอดภัยผ่านป่าทึบ และระบบโมดูลอาวุธที่ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้รวดเร็วไม่ต้องตั้งค่าซับซ้อน ส่วนราคา LT สิบเอ็ด Jungle Panther ปี สอง พันยี่สิบหก เปิดตัวราว สี่จุดแปด ล้านบาทแล้วแต่แพ็กเกจภารกิจและชุดเกราะเสริม และในบทสรุป LT สิบเอ็ด Jungle Panther คือก้าวใหม่ของไทยในโลกยานเกราะยุทธวิธีประจำป่า ด้วยความแข็งแกร่งภายนอกเทคโนโลยีภายในล้ำสมัยสมรรถนะทรงพลังฟีเจอร์ความปลอดภัยสำคัญและเอกลักษณ์เฉพาะที่ทำให้มันโดดเด่นเหนือคู่แข่ง และถ้าคุณมองหายานพาหนะยุทธการที่เงียบ คล่องตัวปลอดภัยและพร้อมลุยทุกสภาพป่า Jungle Panther คือหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของปีนี้ และขอขอบคุณที่รับชมอย่าลืมติดตาม Thai Shooter Zone สำหรับรีวิวยุทโธปกรณ์ยุคใหม่อีกมากมายในอนาคตครับ